เรียกว่าปกติก็คือผู้หญิงครับควรมีไขมันในร่างกายคือมวลไขมันทั้งหมดในร่างกายเนี่ยไม่เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าปกติ ใครมีมวลไขมันมากกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงเรียกโรคอ้วน เขาก็จะมีระดับอีกครับว่าเกิน สามสิบสอง แบบนี้ สามสิบสี่ แบบนี้ สามสิบหก ระดับนี้ สามสิบแปด ระดับนี้ ขึ้นไปเรื่อยๆแบบระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม ระดับสี่ แปลว่าน่ากลัวมากแบบนั้น ผู้ชายครับควรจะมีมวลไขมันในร่างกายเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งร่างกายเรา ผู้หญิงให้มากกว่าผู้ชายเพราะโดยสรีระทางเพศของผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีสะโพกนะครับ ก็เลยให้ในการวิจัยว่าไขมันไม่ควรเกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง มวลไขมันไม่ควรเกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายนะครับ การตรวจวัดในการวิจัยเหล่านี้ก็คือเขาใช้เครื่อง DEXA Scan นะครับ ก็คือเครื่องสแกนไขมันนี่แหละครับ สแกนดูเลยครับว่าเรามีเท่าไหร่ แต่สำหรับนะครับบางท่านที่ยังไม่เคยทำหรือเคยสแกนนะครับ เราก็ใช้องค์ประกอบอื่นๆมาประกอบกันพอได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลองใช้ บี เอ็ม ไอ นะครับ บวกกับผลเลือดนะครับ ระดับไขมัน แอล ดี แอล ในร่างกายนะครับ หรือการใช้มือจับตามท้องแขนนะครับ ตรงห่วงยางด้านหลังเนี่ยมีเนื้อไขมันนิ่มๆหรือเปล่านะครับ หรือระมัดระวังเรื่องภาวะอ้วนลงพุงนะครับ หรือที่ไปให้เซิร์ชต่อกันได้จะมีประโยชน์มากเลยนะครับ ที่เขาเรียกว่า visceral fat V I S C E R A L visceral fat ก็คือ fat ที่อยู่ในช่องท้องนี่นะครับ แปะอยู่กับไส้ แปะอยู่กับอวัยวะต่างๆนะครับ แทรกซึมเข้าไปในตับนะครับ ก่อให้เกิดอันตรายลูกโซ่เลยนะครับ ต่อสุขภาพมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคไขมันพอกตับนะครับ ไปจนสู่เรื่องของโรคหลอดเลือดในสมองตีบนะครับ โรคหลอดเลือดในสมองแตกนะครับ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบเป็นต้น